สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการอัปเดต Windows นะครับจากคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะครับให้สามารถใช้งาน Windows 11 ได้นั่นเองนะครับ ก็คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้นะครับก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านะครับก็จะเป็น Acer Aspire 4750G นะครับใน Gen ที่ 2 นะครับ รุ่นนี้นะครับยอมรับเลยนะครับไม่รองรับในส่วนของ TPM 2.0 แน่นอนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เรามาดูสถานะของเครื่องผมก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์ของผมนะครับก็ใช้งานมาแล้วนะครับ 10 ปีนะครับ ก็เป็น Acer Aspire 4750G นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Core i5 นะครับ Gen 2 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.3 นะครับ มีแรมอยู่ที่ 8 นะครับ แล้วก็ใช้ระบบปฏิบัติการ 64 บิตนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Windows 10 อยู่นั่นเองนะครับ หากมองไปแล้วนะครับ ไม่สามารถติดตั้ง Windows 11 ได้แน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะไปทำการติดตั้งนะครับ ให้เรานั้นนะครับไปทำการดาวน์โหลด Windows 11 เสียก่อนนะครับ จากเว็บ Microsoft ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เราตอนนี้นะครับเราก็มายังหน้าเว็บ Microsoft แล้วนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ เราเจอคำในหมวดของดาวน์โหลด วงเล็บ ISO แบบนี้นะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกภาษานะครับ ในของผมในวันนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษสากลก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรากดยืนยันนะครับ ให้เพื่อนนะครับ สังเกตตรงล่างตรงนี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะขึ้นไฟล์ Windows ของเรานะครับ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็รอดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ .iso มา 1 ไฟล์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ ด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีโปรแกรม WinRAR นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับ โปรแกรม WinRAR นะครับ ก็เริ่มทำการแตกไฟล์แล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์นะครับที่มีชื่อเดียวกับไฟล์ที่เป็น .iso เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่ไม่มีโปรแกรม WinRAR นะครับ ก็ดูใต้คลิปนี้ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สอนติดตั้งไว้เช่นกันนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับให้เพื่อนดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ มาที่ซอสนะครับ เราจะมาทำการลบไฟล์นะครับ ที่มีชื่อว่า applicates นะครับ .dll แบบนี้นะครับ ให้เรานั้นนะครับทำการกดขวานะครับ แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมองไม่ทันนะครับ ผมจะทิ้งชื่อไฟล์นะครับ ไว้บนวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถดูได้นะครับ เมื่อเราลบไฟล์ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราทำการ disconnect อินเทอร์เน็ตออกนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต่อสายแลนนะครับ ก็ถอดออกเลยนะครับ หรือว่าใครที่ connect ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ก็ให้ลืมรหัสได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการ disconnect อินเทอร์เน็ตออกไปหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดไฟล์ Setup Windows ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในหน้า install Windows 11 แล้วนะครับ เครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ออกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดที่ Accept ได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ หากเรานั้นนะครับทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ มันจะไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะครับ เนื่องจากมันจะไปเช็คในส่วนของ TPM นะครับ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ มันจะทำให้เรานะครับ ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เมื่อเด้งมาในหน้านี้นะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆเขาจะบอกในส่วนของหน้าจอของเรานะครับ ว่ามันไม่ support หรือว่ามันไม่ match ในกับ Windows 11 นะครับ ไม่ต้องตกใจกดโอเคไปได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะมาอยู่ในหน้า Ready to Install นะครับ ให้เรานั้นนะครับมาตรงนี้นะครับ Change Keep นะครับ ยังอยู่ในเงื่อนไขเดิมนะครับ เมื่อเราเลือกอันแรกนะครับตรงนี้นะครับ เขาจะบอกไว้ว่าจะเก็บทั้งไฟล์ โปรแกรม และแอปพลิเคชัน และส่วนในที่เราได้ทำการตั้งค่าต่างๆนะครับ ไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเก็บเพียงแค่ไฟล์เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันล่างนะครับก็เป็น nothing ก็คือจะลบทุกอย่างนะครับที่อยู่ในไดรฟ์ C นะครับ เหมือนกับว่าเราได้ทำการลงเครื่องใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมันก็จะเด้งกลับมาอย่างหน้าเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตในติ๊กถูกอันที่2นะครับ ก็คือ Keep Nothing นะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากลับมาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็กด install ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด install ไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็รอกันยาวๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะทำการติดตั้งเสร็จนะครับ ของผมนะครับก็จะทำการตัดฉากไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มมายังหน้าจอ Windows 11 แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะถามภาษาของเรานะครับ ผมก็จะตอบคำว่า yes ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตั้งค่าทีหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็เยถัดไปเช่นเดิมนะครับ skip ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเขาจะบังคับให้เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เพื่อนนะครับไม่ต้องทำการเชื่อมต่อนะครับ ให้เราเลือกกด I don't ได้เลยนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ เลือกอันหน้านี้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับทำการตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นรหัสผ่านนะครับ หากเราไม่ตั้งค่านะครับ เรากด next ถัดไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ location นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น no นะครับ เสร็จแล้วนะครับกดที่ accept ได้เลยนะครับ ไอตรงนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลto Microsoft นะครับ ผมจะเลือกเป็นอันล่างนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วผมก็จะเลือกกดที่ accept ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับในหน้านี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น no นะครับ แล้วก็กดที่ accept เช่นเดิมนะครับ ในหน้านี้นะครับ ผมก็ยังคงเลือกอันล่างนะครับ กดที่ no นะครับ เสร็จแล้วกดที่ accept นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นApp Use ID นะครับเลือกที่ no เช่นเดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการตั้งค่าในส่วนเบื้องต้นของ Windows 11 นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้ง Windows 11 นะครับ กับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของเพื่อนๆนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับมาดูในส่วนของAbout นะครับของ Windows 11 นะครับ ก็มาอยู่ใน ข้อมูลของคอมเครื่องนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นCore i5 นะครับ 2401M นะครับ ก็เป็น Core i5 Gen 2 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับได้ทำการรัน Windows 11 นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ หวังว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถทำได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ